225 สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ละราคะขาดแล้ว พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระสกทาคามีละสักยทิฏฐิขาดแล้ว พระสกทาคามีเสื่อมจากสกทาคามิผลได้หรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ละราคะขาดแล้ว พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระสกทาคามีละวิจิกิจฉาขาดแล้ว ละถึง ละสีลัพพตปรามาสขาดแล้ว ละถึง ละกามราคะอย่างหยาบขาดแล้ว ละถึง ละพยาบาทอย่างหยาบขาดแล้ว พระสกทาคามีเสื่อมจากสกทาคามิผลได้หรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ละโทสะขาดแล้ว ละถึง ละอโนตตปะขาดแล้ว พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระสกทาคามีละสักยทิฏฐิขาดแล้ว ละถึง ละพยาบาทอย่างหยาบขาดแล้ว พระสกทาคามีเสื่อมจากสกทาคามิผลได้หรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 226 สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ละราคะขาดแล้ว พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระอนาคามีละสักยทิฏฐิขาดแล้ว พระอนาคามีเสื่อมจากอนาคามิผลได้หรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ละราคะขาดแล้ว พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระอนาคามีละวิจิกิจฉาขาดแล้ว ละถึง ละสีลัพพตปรามาสขาดแล้ว ละกามราคะอย่างละเอียดขาดแล้ว ละพยาบาทอย่างละเอียดขาดแล้ว พระอนาคามีเสื่อมจากอนาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ละโทสะขาดแล้ว ละถึง ละอโนตตัปปะขาดแล้ว พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระอนาคามีละสักยทิฏฐิขาดแล้ว ละถึง ละพยาบาทอย่างละเอียดขาดแล้ว พระอนาคามีเสื่อมจากอนาคามิผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น